นิทานเรื่องหญิงสาวผู้มีใบหน้าอัปลักษณ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมีหญิงสาวชื่อแก้วมนทา เธอเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่มีรอยแผล และไม่สมบูรณ์แบบทำให้ชาวบ้านหลายคนมักหัวเราะเยาะและรังแกเธอ แต่แม้ภายนอกของเธอจะไม่งดงาม แก้วมนทากลับมีจิตใจที่ดีงาม เธอรักการช่วยเหลือผู้คน และดูแลแม่ที่ป่วยหนักด้วยความกตัญญู เธอมักพูดกับตัวเองว่า แม้ข้าจะไม่ได้สวยเหมือนใครๆ แต่ข้าจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นด้วยหัวใจที่งดงาม วันหนึ่งขณะที่แก้วมนทากำลังตักน้ำจากบ่อน้ำ เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กชาย ที่กำลังจะจมน้ำในแม่น้ำ เธอรีบวิ่งไปช่วยโดยไม่ลังเล แม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวัน เด็กชายรอดชีวิตและขอบคุณเธอ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเด็กชายคนนั้นก็คือ เทวดาตัวน้อย ที่แปลงตัวลงมาทดสอบจิตใจของมนุษย์ เทวดาตัวน้อยจึงมอบคำอวยพรให้แก้วมนทา เจ้ามีจิตใจที่งดงามเกินคนทั่วไป ข้าขอให้เจ้าประสบความสุขในชีวิต แต่พรนี้จะสำแดงผล เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แก้วมนทายิ้มและตอบกลับอย่างอ่อนโยน ข้าไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากสุขภาพของแม่ของข้า และความสงบสุขในหมู่บ้าน ข้าขอบคุณท่านเทวดาจากใจ ไม่นานหลังจากนั้นข่าวลือเกี่ยวกับหญิงสาวใจงามที่ช่วยเหลือผู้คน ก็แพร่ไปถึงปราสาทเจ้าชายสิงหา ผู้เป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรใกล้เคียง อยากรู้จักเธอ เพราะความดีงามที่ถูกเล่าขานกันมา เจ้าชายเดินทางมาหาเธอด้วยตนเองและพบว่าแม้ใบหน้าของแก้วมนทาจะไม่ได้งดงาม แต่รอยยิ้มของเธอกลับเปล่งประกายจนทำให้หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่น ข้าไม่เคยเห็นหญิงสาวคนไหนที่มีแววตา และจิตใจอันงดงามเช่นเจ้าเลย เจ้าชายกล่าว แก้วมนทารู้สึกประหลาดใจ แต่ก็อายที่จะพูดคุยกับเจ้าชาย เพราะเธอกังวลเรื่องรูปลักษณ์ของตัวเอง ในคืนนั้น นางฟ้า ผู้คอยดูแลเทวดาน้อยปรากฏตัวขึ้นในฝันของแก้วมนทา แก้วมนทา เจ้าคือผู้ที่ผ่านการทดสอบของความดี ข้าจะมอบความงามภายนอกให้กับเจ้า สมกับความงามในจิตใจ เมื่อแก้วมณฑาตื่นขึ้น เธอก็พบว่า ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป รอยแผลหายไปหมด และเธอกลายเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน เมื่อเจ้าชายสิงหามาเยือนอีกครั้ง เขาตกตะลึงในความงามของแก้วมณฑา แต่สิ่งที่ทำให้เขาหลงรักเธอ ไม่ใช่รูปลักษณ์แต่เป็นหัวใจของเธอ แก้วมณฑา เจ้าคือผู้ที่ข้าตามหามาตลอด ข้าอยากให้เจ้าเป็นเจ้าหญิงของข้า และร่วมสร้างอาณาจักรที่เปี่ยมด้วยความเมตตา แก้วมณฑาตอบตกลง ทั้งสองแต่งงานกัน และปกครองอาณาจักรด้วยความรักและความเมตตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความงามที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจ แม้แก้วมณฑาจะไม่งดงามในตอนแรก แต่ความดีของเธอทำให้เธอเป็นที่รัก การเสียสละและช่วยเหลือผู้อื่นนำมาซึ่งพร การช่วยเหลือเด็กชายทำให้เธอได้รับพรจากเทวดา ความรักที่แท้จริงมองเห็นหัวใจมากกว่าภายนอก เจ้าชายสิงหาเลือกแก้วมณฑาเพราะความดี ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ